สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟัง True Wireless นะครับของยี่ห้อ Kawa รุ่น แอล สิบ นะครับสำหรับหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android สามารถใช้ได้ทั้งฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันเหงื่อนะครับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับ สามารถใช้ใส่ออกกำลังกายได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นหน้าตาของเจ้าตัว แอล สิบ นะครับ อันนี้เป็นกล่องนะครับที่ใช้สำหรับเก็บหูฟังนะครับ ตัวกล่องเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็น power bank นะครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ให้กับเจ้าตัวหูฟังได้อีกด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นอ่าพอร์ตชาร์จแบบ Type C นะครับ Fast Charge นะครับ นี่นะครับ อ่ามาดูหน้าตาหูฟังนะครับ รุ่นนี้นะครับอันเล็กใส่สบายนะครับ เป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ กินพลังงานน้อยนะครับ เชื่อมต่อได้รวดเร็วแล้วก็เสถียรนะครับ นี่นะครับ อันเล็กนะครับผม ชาร์จแบตหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถใช้ฟังเพลงได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง ห้า ชั่วโมงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นระบบสัมผัสนะครับ อันนี้นะครับเป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ ตัวนี้นะครับเวลาดูหนังดู YouTube นะครับ เสียงตรงกับภาพหรือว่าเสียงไม่ delay ด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถใช้คุยโทรศัพท์แล้วก็ฟังเพลงได้นะครับอ่านี้เป็นข้างขวานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นข้างซ้ายครับ แล้วก็เวลาใช้งานเสร็จแล้วก็ชาร์จเข้าไปในกล่องนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของกล่องนะครับ อย่างอันนี้มีอยู่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอันนี้เวลาชาร์จเต็มปุ๊บแล้วไฟก็จะดับนะครับ เวลาใช้งานก็ชาร์จทิ้งไว้ได้เลยนะครับ พอมันเต็มปุ๊บมันก็จะตัดของมันเองนะครับ ก็เหมาะสำหรับใช้ฟังเพลงทั่วไปนะครับ ใส่ออกกำลังกายนะครับ เล่นเกมนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันเหงื่อ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ด้วยนะครับ ก็คือใช้ออกกำลังกายได้สบายมากเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมนะครับ ในเพจใน Facebook ของผมนะครับ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ